G-shock ตัวนี้คุ้มกว่าซื้อทองคำรุ่นนี้มีแค่ หนึ่งร้อย เรือน ในคลิปนี้นะครับผมหาชาร์ตมาให้ดูเลยนะว่าทำไมราคามันขึ้นกว่าทองคำโดนใจว่ะ Casio G-Shock เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมานานมากเลยนะ มีหลายรุ่นมากเยอะมากนะครับ แต่รุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกโดนใจมากเลยก็คือ เอ็ม ที จี ครับ คือถ้าพูดถึง G-Shock เนี่ยผมต้องใช้มาตั้งแต่เด็กนะครับ ถ้าพูดถึง G-Shock เนี่ยอย่างแรกเลยถึกทน และก็ชอบในการที่ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ในทุกรุ่นนะครับ แต่สุดท้ายนะดีไซน์เยอะแยะสวยงามเยอะมากนะฮะดูสิครับรูปเต็มไปหมดเลยนะที่ดีไซน์สวยๆเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยเน้นความทนทานเป็นหลักเพราะมันคือ signature จัดนี่ครับ G-Shock mtg รุ่นนี้เลยปุ๊บ อยู่กับผมแล้วนี่เป็นเรือนที่สองในชีวิตของผมนะฮะ เอ็ม ที จี เรือนแรกของผมในชีวิตนะฮะเรือนนี้ครับ นี่เป็นนาฬิกาครบรอบของ G-Shock นะครับแต่ตัวนี้เปิดให้ดูดีกว่านี่เลยตัวนี้นะฮะเปิดมาปุ๊บมีแสงวิววิววิว เปิด นี่ครับ อยู่ในมือแล้วนะครับสวยหวานนี่ฮะของจริงหน้าตาอย่างนี้เลย ข้างหลัง โอ้โหโคตรสวยอ่ะของจริงโคตรสวยและรุ่นนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับรุ่นนี้มีแค่หนึ่งร้อยเรือนในประเทศไทยครับหลังจากได้มาผมขอไปใส่ก่อนนะครับนี่นะครับผมก็ใส่ไปทุกที่นะว่าจะไปกินข้าวไปที่นู่นที่นี่นะครับไปกองถ่ายทำทุกอย่างเลยแล้วพาไปเจอนี่เจอเจ้าตัวนี้นะครับในร้าน Casio G-Shock ดูเทียบกันให้ดูสองตัวนี้หูหล่อทั้งคู่อ่ะให้เทียบกันดูนะฮะนี่รุ่นนี้ นี่นะครับเรือนแรกเรือนที่สองห้ามใจไม่อยู่จริงนะฮะเอกลักษณ์เจ้าตัวนี้นะเป็นแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่คนไทยนะฮะชอบมากคือแสงเหนือทุกปีเนี่ยจะไปล่าแสงเหนือกันเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่อันนี้การันตีเห็นแน่นอนเพราะอยู่บนข้อมือคือกรอบด้านนอกเนี่ยนะครับมันมีความเป็นสีรุ้งอะสีรุ้งถ้าทำไม่ดีอะมันจะเสียวได้พูดจริงแต่สีรุ้งแบบไม่ต้องห่วงฮะ G-Shock เนี่ยระดับโลกอยู่แล้วนะฮะทำมาได้ดีมากลงตัวมากนะครับดูสิยิ่งดูยิ่งแบบ สวยว่ะชื่อเต็มๆคือ G-Shock Limited mtg B สามพัน prb หนึ่ง A Aurora Oval with Recrystallized Steel Bezel and Rainbow นะครับ ชื่อเต็มๆนะฮะ อย่างที่บอกว่าแนวความคิดของการออกแบบนาฬิกาตัวนี้นะครับ มาจาก Aurora Oval เป็นแสงเหนือ คือตรงนี้มันที่เราเห็นสวยๆนี่นะครับ มันเป็นฮะชี้ดูเป็นความผสมผสานระหว่าง Stainless Steel และเรซินมาพร้อมกันเลย เขาบอกกรอบด้านบนเนี่ยครับพัฒนาขึ้นใหม่นะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ให้ดูผมให้ดูอีกว่าเทคนิคการขึ้นลายผลึกคริสตัลที่กรอบหน้าปัดนาฬิกานะครับเป็นเทคนิคพิเศษของ G-Shock ที่เรียกว่า Recrystallize ปกติแล้วจะทำใช้กับนาฬิกา G-Shock รุ่น High End เท่านั้นนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับทำให้เสริมความแข็งแรงให้กับนาฬิกาเพิ่มมากขึ้น และเคลือบด้วย ไอ พี สีรุ้งครับ นี่แหละทำไมถึงแพงกว่ารุ่นอื่นไง เป็นนาฬิกาที่ต้องบอกว่าด้านหลังดีไซน์แบบไม่แพ้ด้านหน้าเลยมีโลโก้บลูทูธมีอะไรเห็นไหมฮะเขาเขียนว่ากันน้ำได้ยี่สิบบาร์นี่นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยมีความซับซ้อนนะเพราะว่าด้านข้างที่ยกขึ้นมาถูกสร้างมาเพื่อแบบประสานกับกรอบด้านหน้าได้อย่างลงตัวมากนะครับโคตรเฉียบนะดูความผสมผสานอย่างลงตัว ด้านหลังนะครับ นี่เขามีความนี่นะครับไอ้พวกตรงนี้คือก็ลงตัวจริงๆนะ มันดีไซน์ที่แบบว่าสวยว่ะ ลักษณะภายนอกนี่นะครับทำเสียงหล่อทำไมเพราะมันเริ่ม peak แล้วไงมันมีให้ดูชัดๆมันมีนี่ครับโลหะภายนอกนี่นะครับมันเป็นมันเป็นโลหะที่มีความเฉพาะตัวครับโดยเป็นการหล่อให้เป็นชิ้นเดียวเพื่อความแข็งแกร่งฝาหลังเป็น stainless steel นะฮะเคลือบด้วย ไอ พี สีรุ้งครับผ่านการหลอมตัดขัดเงาซ้ำๆนะฮะจนได้เป็นส่วนนูนส่วนเว้า และสีตรงส่วนนูนส่วนเว้านี่แหละครับจะใช้สีเงินของสเตนเลสสลับกับสีรุ้งนะซึ่งมีความสวยงามมากขึ้นครับและด้านข้างของฝาหลังที่ถูกยกขึ้นมานะครับเพื่อประสานกับกรอบด้านหน้าเนี่ยเพื่อปกป้องปุ่มกดและก็เม็ดมะยมครับจนถ้าออกมาสวยงามแบบนี้ โครงสร้างของตัวนี้นะเป็นแกนกลางคู่นะครับดียังไงก็คือให้ความแข็งแกร่งกระทัดรัดแล้วก็น้ำหนักเบา ตัวนี้พูดจริงเห็นครั้งแรกไม่คิดว่าเป็นแสงเหนือเห็นนึกว่าเป็นอีวานเกเลียนนี่เลยนะฮะนี่ มีความแบบเฮ้ยนี่มันอีวานเกเลียนนี่ โอ้ตัวพระเอกมาเลยนะ แต่สายเนี่ยมันสีม่วงโปร่งนี่ สายสีม่วงโปร่งนี่นะครับเป็นการใช้เรซินโปร่งแสงนะครับผลิตสายสีม่วงเฉดใหม่นะฮะโหสีสันน่าค้นหาในคอนเซ็ปต์ของแสงเหนือนะครับและใช้ ไอ พี สีม่วงนะฮะมาใช้กับตัวล็อกนี่คือตัวล็อกนี่นี่คือ ไอ พี สีม่วงนะมาใช้กับตัวล็อกและตรงนี้มันใช้ ไอ พี สีน้ำตาลมาใช้กับห่วงสายนี่ ไอ พี สีม่วงมาใช้กับตัวล็อกและ ไอ พี สีน้ำตาลมาใช้กับห่วงสายโคตรหล่อโคตรเท่นี่ใส่ให้ดูนี่นะครับนี่เห็นไหม ไอ พี สีม่วงนี่เห็นไหมฮะและนี่คือ ไอ พี สีน้ำตาลมาใช้กับห่วงสาย ปุ่มเป็นไงปุ่มก็โคตรดีดูนะ คือต้องบอกเนี่ยปุ่มกดนี่ปุ่มเปลี่ยนสายนาฬิกานี่ปุ่มเปลี่ยนสายนาฬิกาสองข้างเนี่ยฮะนี่คือปุ่มเปลี่ยนสายนาฬิกา Apple Watch นะฮะเปลี่ยนสายง่ายยังไงก็ตามยังไงก็ G-Shock ก็เปลี่ยนง่ายกว่าเพราะผมจะจับเวลาให้ดูนะครับเปลี่ยนสายนาฬิกา G-Shock เนี่ยใช้เวลากี่วิรู้ไหมนี่นั่นๆอยู่นะนี่คือสายนาฬิกานั่นๆอยู่นะจะเปลี่ยนสายแล้วครับสาม สอง หนึ่งเปลี่ยนแล้วครับหลุดแล้วฮะนี่ คือถ้ากดเป็นเนี่ยมันแบบนี่ต้องบีบสองข้างนะครับนี่บีบสองข้าง ปุ๊บใส่ง่ายมากแข็งแรงโคตรๆแต่มันเป็นตัว mechanic lock ที่มันไม่ได้พลาดโดนนะเราจะไม่เผลอโดนจนหลุดเองแต่เวลากดพร้อมกันสองข้างเนี่ยมันเหมือนแบบปุ๊บแบบหลุดทันทีนะฮะดีมากทำให้รู้สึกว่าการเปลี่ยนสายถ้าคุณมีสายหลายตัวเนี่ยสวิตช์สายก็ได้มีหลายๆตัวก็สวิตช์สายก็ได้นะครับซึ่งดีมากรู้สึกว่าเปลี่ยนสาย Apple Watch เซ็งกว่าต้องมานั่งแบบ ไม่มีเลยตรงนี้โคตรง่าย การที่มันจะแพงกว่าทองคำได้เราต้องรู้ลึกไงคือตัวเนี้ยแผงวงจรข้างในใช้เล็กลงบางลงหมดนะครับคือมันเป็นนาฬิกา chronograph แบบไหลเข็มอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันนะคือผมต้องเปิดคู่มือต้องศึกษานิดนึงเพราะว่ามันแบบฟีเจอร์เยอะมากนะครับแล้วก็มีไฟด้วยนี่นี่นะครับมีไฟเห็นไหมปุ๊บ ไฟ แอล อี ดี นี่ก็เป็น basic อยู่แล้วของรุ่นนี้นะกระจกที่เป็น crystal sapphire ความแข็งแกร่งเป็นยังไงนี่กระจกที่เราเห็นนี่นะฮะนี่คือมาเลยเท่ๆสามมิติมาเลย crystal sapphire ทนทานต่อรอยขีดข่วนนะครับ มันกันสะท้อนด้วยเขาบอกเคลือบสารกันสะท้อนมาด้วยนะมันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยคือแบตเตอรี่ของไอ้เจ้าพวกนี้มันหมดช้ามากถ้าไม่ต้องเปลี่ยนเลยถ้าคุณจะไม่ได้ใส่บ่อยๆเนี่ยต้องไปวางให้โดนแดดนิดนึงนะครับวางไว้กระจกข้างบ้านก็ได้เนี่ยกระจกที่รับแดดนิดนึงอ่ะมันต้องการแดดครับเพื่อจะได้แบบถ้าเก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ยไม่ไม่โอเคนะกันน้ำลึกได้สองร้อยเมตรนะครับหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกรัมสายเป็นเรซินนะครับแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยวัสดุตัวเรือนนะครับประกอบเป็นคาร์บอน stainless steel นะฮะและทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างก็เป็น Triple G Resist นะทนต่อการกระแทกทนต่อแรงเหวี่ยงทนต่อแรงสะเทือนฟังมายาวขนาดนี้นะก็ต้องบอกว่าคิดถึง G-Shock เนี่ยผมต้องบอกจริงๆว่าส่วนตัวนะอันนี้มาจาก inner นะ ขึ้นมาเนี่ยนะฮะสำหรับ G-Shock คือความทนทาน ความเท่ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร กันน้ำลึกได้ ยี่สิบ บาร์ก็คือกันน้ำไม่ลึกไม่ต้องห่วงอยู่ละ มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่โคตรเสถียรเลย และที่ชอบคือตรงต่อเวลา แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึงคือมันสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะฮะตั้งเวลาผ่านบลูทูธได้ ตั้งเวลาผ่านสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ชอบที่แบบแต่ละตัวมันมีความอย่างเงี้ยร้อยตัวในเมืองไทย พวก limited เนี่ยมันมีเรื่องราวของมันทำให้มันมีมูลค่ามาก และที่ผมบอกว่ามันแพงกว่าทองคำหรือคุ้มกว่าทองคำยังไง อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับคือราคาตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน แพงไหมแพงกว่า G-Shock Average แต่ถ้า G-Shock Limited น่ะจะบอกให้ฟังมันเป็นไง ที่มันแพงกว่านะครับเพราะเขาเพิ่มเทคนิคพิเศษ คือการขึ้นลายผลึกคริสตัลที่กรอบหน้าปัดนาฬิกา ที่บอกไปนะฮะ ที่เรียกว่า recrystallize เป็นเทคนิคพิเศษของนาฬิกา G-Shock ครับ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ประมาณ ห้า ปีที่แล้ว mtg บี หนึ่งพัน อาร์ บี สอง เอ ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นขาย สี่หมื่นสองพัน หน้าตาเห็นไหมฮะ มีแบบสีเขียวๆ มีความคล้ายๆรุ่นนี้นะ แต่หล่อเท่าไม่ได้ ตอนนี้ไอ้ สี่หมื่นสองพัน เนี่ยแหละ มันกลายเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเกือบแสนหนึ่งภายใน ห้า ปีขึ้นเกินเท่าหนึ่งทองคำยังไม่ขึ้นเกินเท่าเลยนะสมมติคุณซื้อแสนหนึ่งอีก ห้า ปีมันไม่ได้ขึ้นเป็น สองแสนนี่ ไม่ได้เล่นทองคำจริงจังแต่รู้ว่ามันไม่ได้ขึ้นเป็นเท่าๆแบบนั้นนะครับ ซึ่งเห็นไหมภายใน ห้า ปีเอง อีกรุ่นหนึ่งมารุ่นสีแดงๆหน่อย อันนี้ก็เท่มากนะ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ สี่หมื่นสองพัน ราคาเดียวกันเลยกับตัว สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็ขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นห้าร้อย เห็นไหมฮะอันนี้ก็เกือบเกือบเท่าละเกือบจะหนึ่งเท่าละอีกตัวหนึ่งเนี่ยสีฟ้าๆหน่อยตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้น สี่หมื่นสองพัน เหมือนกัน ตอนนี้เป็น หกหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับว่าตัวยิ่งเก่าอ่ะยิ่งเก็บไปราคาขึ้นจริงๆ G-Shock และยิ่ง limited แบบร้อยเรือนอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ย ห้าหมื่นสามพัน นะครับผมไม่อยากจะบอกมันจะขึ้นยังไง แต่ตัวเนี้ยมันคือเราก็ไม่ได้กะขายหรอกแต่เรารู้มามันมันรู้สึกดีมากเวลาเราซื้ออะไรมาที่รู้ว่ามีแต่ราคาขึ้นไงผมเพิ่งเข้าใจบิ๊กป้อมมาตอนนี้แหละหลังจากทำคลิปพิเศษว่าทำไมบิ๊กป้อมต้องมีนาฬิกาเยอะเพราะมันขึ้นเอาไง
ไม่รู้ไม่รู้
อ่าเอ้ยแต่เราไม่ได้ยืมเพื่อนมานี่อันนี้ของผมเอง <laughs> นี่ไงครับตัวนี้แหละสามรุ่นที่บอกเมื่อกี้นะครับเป็นรุ่น limited หมดนะแล้วก็ขึ้นหมดทุกตัวขึ้นแบบเท่าตัวแล้วขึ้นแบบเกือบเท่าตัวนะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันครับของมีน้อยยังไงก็ขึ้นมันอาจจะหมดแล้วก็ได้ที่คุณดูคลิปนี้นะแต่ผมก็บอกผมชอบใน G-Shock มากมันก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วครับรู้สึกอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่ามันเป็นอะไรที่ passion บวก beauty คือ G-Shock ของผมครับ G-Shock mtg the best G-Shock in the world โดนใจว่ะ
N'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne.
แปลว่าอะไรครับ
อย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะคะ
เอ้ย
ไม่ได้นะจะมั่วไม่ได้